รถครอบครัวสายตู้สาย SUV พร้อมรถเด็ดประจำคลิปสนใจตามเข้าไปชมในคลิปกันได้เลยครับ มาดูรถตู้ Nissan Urvan อี ยี่สิบสี่ กันครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นหลังคาสูงช่วงยาวตัวนอกจากญี่ปุ่น เครื่องดีเซล บี ดี สามสิบ สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดา อึดทนประหยัดตัดปัญหาความร้อน สีดีไม่มีผุ ภายใน วี ไอ พี เก้า ที่นั่ง แอร์เย็น สภาพพร้อมใช้ ก็หมายถึงว่าภาษีปีนี้นะครับ ส่วนจะเดือนไหนก็ลองไปดูกันในเล่มกันอีกทีหนึ่งหรือสอบถามจากเจ้าของดูเอานะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและรายละเอียดของรถพร้อมกับเล่ม แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูเลยครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Honda CRV Gen หนึ่ง ครับ รถปี สองพัน เครื่อง บี ยี่สิบ สองพัน ซีซี ครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้ ช่วงล่างดี แอร์เย็น เจ้าของดูแลดี สีสวย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้องเครื่องสวยเดิมไม่มีชนหนัก มาดูมาลองขับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ไปลองขับดูนะครับ แต่ไม่ต้องไปขับดึกๆดื่นๆหรอกครับ ขับกลางวันจะดีที่สุดเหมือนกับขอวิดีโอคอลครับ ที่ต้องขอดูกลางวันครับ แล้วก็ขอดูวิดีโอคอลดูรถเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เจ้าของไม่ได้ลงรูปภายในมาสักรูปนะครับ ถ้าสนใจก็ขอวิดีโอคอลแล้วก็ค่อยไปตรวจสอบรถตัวจริงครับ ตรวจสอบเรียบร้อยค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Honda CRV Gen สอง ครับ Minor Change รถปี สองพันห้า ครับ เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เกียร์อัตโนมัติ โฟร์ wheel Drive ครับ Airbag สี่ ใบ เบรก เอ บี เอส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม cruise control มีตู้เย็นครับ คันนี้รุ่นนี้ ภายในสวยเบาะหนังแท้เจาะรูระบายความร้อนได้ดี แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดี ไม่ชน ไม่ผุ ไม่น้ำท่วม ติดแก๊ส แอล พี จี ครับคันนี้ลงเล่มหรือยัง สอบถามหรือดูในเล่มดูนะครับ ติดมานานหรือยังก็ดูจากในเล่มนั่นแหละครับ ถังเหลืออายุเท่าไหร่ก็ไปดูรถตัวจริงครับ เล่มมีภาษีปี หกแปด ขายตัดเงินสดตามสภาพนี้ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเป็นที่น่าเสียดายสำหรับคนที่ไม่ชอบแก๊สนะครับ รุ่นนี้ปีที่แล้วนี่คนหาค่อนข้างเยอะหายากครับ แต่คันนี้ติดแก๊สก็อาจจะถูกใจสายประหยัดที่ชอบแก๊สนะครับ ก็เอาลองไปดูกันครับ แต่ยังไงก็ตามขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ รูปเจ้าของก็ลงไม่เยอะครับ วิดีโอดูรายละเอียดแล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลดูครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารกันก่อนให้เรียบร้อยให้ครบถ้วนก่อนที่จะโอนเงินกันครับ รถคันนี้อยู่บางแคกรุงเทพมหานครครับ สนใจติดต่อตาม ไอ ดี ไลน์ของเจ้าของที่ให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปเลยนะครับ Isuzu Adventure รถปี สองพันสี่ ครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Turbo Direct เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel Drive ครับ รถสวยกริบพร้อมใช้ เป็นโฉม ดีแม็ก เบาะหนังลายไม้ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง พวงมาลัย power ไม่ชน ไม่ผุ ไม่น้ำท่วม ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกก็สอบถามหรือดูจากในเล่มดูนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่รายละเอียดต่างๆเป็นยังไง ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยต่อรองราคากันให้ดีๆ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ รถคันนี้อยู่แถวบางแคกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับช่วงรถเด็ด รถเด็ดประจำคลิปนี้ก็คือ Jeep Wrangler ว าย เจ Sahara ครับ คันนี้รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ เป็นเครื่องดีเซลของ Nissan ที ดี ยี่สิบเจ็ด Turbo นะครับ เกียร์กระปุกของ Terrano ขับเคลื่อนสี่ล้อ รถบอดี้แท้ คอนโซลเดิม พวงมาลัยซ้ายครับ คันนี้ พวงมาลัยเป็นของนาดิคลาสสิกแท้ครับ กันสะบัดเสริม สปอตไลท์ เจ็ด นิ้ว ยางแวนด้าปี ยี่สิบสี่ เบิกใหม่ วิทยุเดิมของจี๊ปฟังผ่าน iPod ได้ครับ ช่วงล่างแหนบหลังแหนบ คานดาหน้าเดิม โช้คอมาด้า โช้คอมาด้าเอ็กซ์ตรีมเดินท่อเลสเสียงเพาะแรง แอร์ไมโครบัส กระจกบานหน้าติดฟิล์มชาญี่ปุ่น เลขเครื่องตรงรุ่น วาย เจ ครับ รถจดประกอบเสียภาษีถูกต้องพร้อมโอนขนส่ง รถลักษณะนี้ถ้าจะให้ดีก็คือต้องไปโอนที่ขนส่งพร้อมๆกันนะครับ จะได้ดูว่าติดปัญหาหรือไม่โอนได้ยังไง ก็คงจะเป็นวิธีที่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วครับ พร้อมเลขทะเบียน เลข body matching กับปีและรุ่นที่ผลิต ภาษีเต็ม เอกสารเสียภาษีแจ้งเปลี่ยนเครื่องลงเล่มครบหมดครับ รถพร้อมใช้ ขับทางไกลได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ส่วนรูปเจ้าของลงไว้ไม่เยอะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือต้องขอวิดีโอคอลดูรถครับ จะได้เห็นรายละเอียดรถชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ขอดูเล่มไปในตัวอีกด้วยครับ ราคาคันนี้เจ้าของเปิดไว้ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับ ท่านไหนสนใจมีกำลังซื้อก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์ของเจ้าของอยู่ในคลิปแล้วนะครับ ช่วงบอกทริค มาดูกันในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของรถ Honda CRV Gen สอง Minor Change ที่อยู่ในคลิปนี้ครับ ในเมืองจะ เจ็ดถึงเก้า กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร เฉลี่ยก็คือ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลลิตรครับ รถรุ่นนี้ก็คือเป็น โฟร์ wheel Drive นะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณาเลือกซื้อรถกันดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ